ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะกลับมาใส่เต้าอีกแล้วด้วยซ้ำคือมันทันสมัยไปขนาดนั้นแล้วเธอนมฉันฝังชิปอะอาจารย์หมอพีระนี่คือ หล่อมากแล้วเธอคิดว่าฉันเป็นผู้ชายอะแล้วมาเห็นนมฉันต้องมาทำอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ไหวนะฉันก็ไม่เซลนะเธอ
ที่เราไม่ชอบที่สุดเลยนะ มันทำให้ท้องบวม
บางที่มันจะแบบช้าๆน่ากลัวน่ากลัวแล้วเหมือนแบบตกเหวไปเลยอุ้มมาทำเอง no sponsor นะคะอยู่ที่ราคา ไฮโอ้เสียงโดนอุ้มสวัสดีจ้ะก็คือตอนนี้เป็นเวลา 4:00 มาอยู่ที่โรงพยาบาลพระราม 9นะคะคือเห็นทุกคนน่ะก็เห็นว่าเราอะ แขวนเต้าไปแล้วประมาณ10 เดือนกว่าแล้วแล้วทำไมวันนี้ถึงได้กลับมาเอาเต้าเข้าอีกแล้วเธอเป็นอะไร
เอาเข้าเอาออกเอาเข้าทำเหมือนมันเป็นเรื่องเล็กๆง่ายๆ
อยากรู้วันนี้ติดตามกันในโดนอุ้มค่ะ 4:34 วันที่ 2 เดือน 10 2023 ค่ะ feeling เหมือนมาเช็คอินล็อบบี้โรงแรมเนาะแต่เขาได้ข่าวว่าห้องเนี่ยก็คือแบบเป็นห้อง VIP ห้องใหญ่ใช่ไหมคะ1617 ค่ะโอ้ จะดูสิซึ่งในคืนนี้ฉันก็จะนอนคนเดียวเหงาๆไม่มีใครมาเฝ้ามีฝากพยาบาลดูแลด้วยนะคะ เธอดูห้องน้ำ ห้องน้ำห้องใจคือแบบโรงแรมมากแม่ โอ้เลิศ สามารถจัดปาร์ตี้ได้เพราะฉะนั้นฟื้นแล้วควรเรียกเพื่อนมา
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
นี่ก็ถึงช่วงที่ทุกคนอยากรู้อยากเห็นอยากทราบนะคะ Q&A กันนะคะว่าทำไมอะไรยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอุ้มถึงได้กลับมาเอาเต้าเข้าอีกแล้ว มาเริ่มเลย
ความรู้สึกหลังจากแขวนเต้าเป็นยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆแล้วมันดีการแต่งตัวอะไรใช้ชีวิตมันก็ง่ายมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะกลับมาใส่เต้าอีกแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวกับ หน้าอกที่มันไม่ได้มีซิลิโคนแล้วนึกออกไหมเพียงแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อระยะเวลาผ่านไปนานๆเข้าเนี่ยค่ะเกือบปีแล้วใช่ปะมันยานเว้ย ซึ่งหมอเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะตอนที่เอาออกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดประมาณเกือบปีซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเธอมันคล้อยกว่าวันแรกช่วง 2-3 เดือนแรกที่เราถอดซึ่งเราก็นึกว่าถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะช่วยทำให้หน้าอกของเราเนี่ยมันเต่งขึ้นกระชับขึ้นแต่ว่ามันเป็นคนละส่วนกันเธอเวลาที่เราออกกำลังกายอ่ะส่วนที่มันแข็งอ่ะมันคือส่วนบนซึ่งตรงนี้ firm มากแน่นปึ๊กแต่อีส่วนก้อนข้างๆอ่ะข้างล่างอ่ะยาวเชีย <laughs> ซึ่งน้องดิสนีย์ชอบมากเพราะน้องดิสนีย์สามารถดึงยืดออกไปทางโน้นได้ <laughs> feel แบบถุงชาชักจริงๆอ่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะมันก็จะมีความทะมัดทะแมงในการแต่งตัวสปอร์ตได้แต่ว่าเวลาที่เราจะต้องแต่งตัวเซ็กซี่ไปงานหรือว่าเราจะต้องใส่ชุดพวกเดรสพวกเกาะอกอะไรเงี้ยมันยากมากในการที่เราจะแต่งตัวนะคะแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้อยากจะทำให้มันใหญ่แบบเหมือนตอนแรกอยากแค่แบบว่า feel แบบมินิมอลมินิใจแต่งตัวแล้วสวยดูมีความแบบมีหน้าอกนิดนึงให้มันดูสวยงามเพราะว่าอย่างที่บอกว่า2คือปัญหาเรื่องปวดหลัง ตอนนี้ไม่ปวดแล้วโล่งดีขึ้นมากก็ใส่ในขนาดที่มันแบบว่ากำลังดีสวยงามนะคะอย่างที่3คือต้องกลับมาทำงานในวงการบันเทิงความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วนะวันนี้เราก็เป็นสาวโสดต้องกลับมาทำมาหากินต้องมาทำงานสิ่งสำคัญคือความเป็นอุ้มลักขณาความภาพลักษณ์ที่เราจะต้องใช้รูปร่างในการทำงานตอนแรกเราแขวนเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราอ่ะจะ comeback แล้วเราแบบจะไปเป็นคุณแม่เต็มตัวจะไปเป็น ภรรยาเต็มตัวจะรับงานนิดๆหน่อยๆไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่นะตอนนี้เดือดร้อนเรื่องเงินแล้วจ้ะ <laughs> ต้องทำงานนะจ๊ะสปอนเซอร์ต้องเข้านะคะตอนนี้ก็ต้องกลับมาลุยโดนอุ้มแล้วค่ะแล้วก็ต้องกลับมาทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความมั่นใจและทำให้ตัวเองสวยขึ้นดูดีขึ้นโดยที่เรารู้สึกว่า จะตายแล้ว40แล้วเว้ยมันต้องแบบต้องเอาให้ดีที่สุดนี่ก็คือเหตุผลค่ะ ทำไมไม่บินไปเกาหลีเลยคะเอาจริงๆแล้วเรื่องของภาษาด้วยค่ะคือเราไม่สามารถสื่อสารโดยตรงได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรากลัวเหมือนกันนะคือเราก็ไม่รู้จักเอเจนซี่ที่แบบสนิทๆนึกไหมคะ
สมมติเราพูดอย่างหนึ่งเอเจนซี่บอกอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเขาคุยกับคุณหมอก็ไม่รู้
ไม่ตรงโจทย์ที่เราต้องการอันนี้คือสิ่งที่เราค่อนข้าง concern มากเพราะเรารู้สึกว่าเราอะชอบเมืองไทยชอบหมอไทยแล้วเราก็ต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับหมอไทยที่แบบว่าเก่งๆมีฝีมือที่ดีซึ่งบางคนก็เห็นนะว่าทำเกาหลีสุดท้ายก็ต้องกลับมาแก้กับหมอไทยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะจบที่ประเทศบ้านเกิดของเรามันสบายใจเรานอนที่โรงพยาบาลที่เป็น เมืองไทยเพื่อนๆก็สามารถมาเยี่ยมได้ครอบครัวมาเยี่ยมได้แล้วเราก็แบบว่าได้พูดคุยสื่อสารโดยตรงโดยที่มันตอบโจทย์ของเรามากที่สุดก็เลยเลือกที่เมืองไทยค่ะรอบนี้หาข้อมูลยังไงก็หาข้อมูลจากคนใกล้ตัวก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงคนที่เป็นผู้ expert ทางด้านศัลยกรรมแล้วก็ search อินเทอร์เน็ตซึ่งก็จะขึ้นชื่อของอาจารย์หมอพีระที่ PSC Clinic ขึ้นมาเป็นแบบอันดับหนึ่งเลยนะคะซึ่งอาจารย์หมอพีระนี่คือ หล่อมากวันที่ไปตรวจนมเขินมากไม่กล้ามองหน้าหมอเลยแบบหมอจับแบบ คิดไม่ดีคิดดีไม่ได้เลยซึ่งจะบอกว่าเทคนิคที่ไปคุยกับคุณหมอนี่นะคะเป็นเทคนิคที่ทำหน้าอกใต้กล้ามเนื้อนะจ๊ะไม่ใช่ตัดกล้ามเนื้อไม่ได้เหมือนเทคนิคทั่วไปซึ่งมันก็จะทำให้หน้าอกของเราอ่ะเป็นธรรมชาติสวยนุ่มคลำจับไปแล้วเราก็จะไม่เจอเต้าซิลิโคนนะคะอาจารย์พีระเนี่ยจะเป็นอาจารย์คนแรกแรกๆเลยนะคะในประเทศไทยที่ใช้เทคนิคนี้แล้วคุณหมอเนี่ยนะคะก็ถูกเชิญให้ไป present ที่ต่างประเทศด้วยนะคะเกี่ยวกับเทคนิคการทำหน้าอกใต้กล้ามเนื้อนะคะคือเราไปดูงานรีวิวของเขาอะซึ่งแต่ละคนคือแบบว่าหน้าอกคือแบบสวยมากๆก็ตัดสินใจมาทำที่นี่แบบ no sponsor จ่ายดิฉันจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์แถมยังใจดีมาเล่าสู่กันฟังด้วยเพราะว่าเรามันเป็นตัวแม่เรื่องของนมไงถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกรอบนี้เนี่ยคิดว่าจะหากินทางด้านผู้เชี่ยวชาญเรื่องนมแล้วค่ะปรึกษาได้นะคะเอาเข้าหรือเอาออกทำแบบไหนอุ้มผ่านเอาหมดละ น้องดิสนีย์เหรอคะเป็นเด็กที่ support แม่ทุกเรื่องตอนที่นำยังมีซิลิโคนอยู่นางก็ชอบมากนะก็ว่าโอ้นมมาม่าใหญ่มันเหมือนซาลาเปามันแน่นมันใหญ่พอมาม่าถอดนมมาม่าน่าเกลียดดีเนาะมันก็แบบเหมือนถุงกาแฟแต่มันก็โอเคนะเพราะว่าดิชอบอะนางก็ชอบมือทำเงี้ย นี่ขนาดเป็นลูกอะยังน่าสงสารขนาดนี้แล้วถ้าคือฉันเป็นผู้ชายอะแล้วมาเห็นนมฉันต้องมาทำอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ไหวนะฉันก็ไม่เซลนะเธอเราก็ต้องแบบให้มันเปิดมาแล้วแบบว้าวแซ่บอะไรอย่างงี้ไงพอบอกเขาว่างั้นเดี๋ยวมาจะกลับมาทำให้เป็นซาลาเปาเหมือนเดิมได้ไหมโอ้ดีเลยดิดีใจดิชอบเลยเดี๋ยวดิแบบขอจับนมก่อนนะนางก็จับคือนางรักแม่มากไม่ว่าแม่นางอ่ะจะเป็นเวอร์ชั่นไหนจะสังขารเป็นยังไงนางก็คือ support แม่หมดมาม่าสวยที่สุด ก็เราก็ต้องสังเกตตัวซิลิโคนนะคะซึ่งวิวัฒนาการของแต่ละซิลิโคนเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันนะมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาถูกไหมคะซิลิโคนที่อุ้มใช้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะของโมติว่าซึ่งเป็นรุ่นจอยแค่ชื่อก็ joy แล้วจับแล้วจะ joy ขนาดไหนเธอคิดดูสินึกออกปะคือเราไปสัมผัสมากับมือแล้วมันแบบมันใช่เลยอะค่ะแล้วตัวโมติว่ารุ่นจอยเนี่ยนะคะคือเขาเป็นนวัตกรรมที่แบบออกมาใหม่ล่าสุดเธอมันฝังชิปคือจะใช้เครื่องสแกนปุ๊บ QR code ก็ในนี้ก็จะขึ้นของตัวชิปในซิลิโคนของแต่ละคนเลยนะคะคือมันมีผลกับการรักษาในภายภาคหน้าสมมติถ้าภายภาคหน้าเราอยากจะไปทำที่เมืองนอกเงี้ยหมอแค่สแกนปุ๊บแล้วก็จะเห็นมาเลยว่าเรามีประวัติของการทำหน้าอกด้วยซิลิโคนรูปแบบไหนอะไรยังไงคือมันทันสมัยไปขนาดนั้นแล้วเธอนมฉันฝังชิปอะแล้วตัวโมติว่าจอยเนี่ยในตัวอุ้มเลือกเนี่ยมันเป็นผิวทรายกึ่งเรียบซึ่งเขาจะช่วยลดในเรื่องของการสร้างผังผืดด้วยนะคะ คือทางโรงพยาบาลก็จะมีพยาบาลและมีผู้เชี่ยวชาญที่มีการแนะนำให้กับเรานะคะเขาจะส่งเป็นแบบโห list ยาวมากเลยว่าขั้นตอนของการเตรียมตัวก่อนจะผ่าตัด2อาทิตย์ต้องงดแอลกอฮอล์งดยาและอาหารเสริมทุกชนิดนะคะผมต่อถ้าเป็นคลิปโลหะไม่ได้ขนตาปลอมก็ต้องออกนี่คือความรู้ใหม่เล็บต้องถอดให้หมดนะคะใครต่อเล็บก็ต้องถอดเล็บให้หมดฉันก็เลยเปลี่ยนไปเป็นลิปคิ้วลิปขนตาแทนเพื่อว่าให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึงนะคะแล้วก็เตรียมใจให้พร้อมเตรียมกายให้พร้อมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพองดน้ำงดอาหารก่อนที่เราจะมาผ่าตัดอย่างน้อย6ชั่วโมงนะคะเขาก็จะส่งมาเตือนเราก่อนแล้วก็มีการตรวจสุขภาพนะคะตรวจเลือดตรวจแมมโมแกรมหาพวกมะเร็งซีสที่หน้าอกนะคะแล้วก็ตรวจอัลตราซาวด์หน้าอกตรวจคลื่นหัวใจ4อย่างค่ะเราโชคดีมากเลยเหมือนเราได้เช็คมะเร็งเต้านมไปด้วยตัว เป็นของแถมกับการทำนม perfect ตี 5แล้วเดี๋ยวตอน6โมงเนี่ยเราจะต้องมีการอาบน้ำชำระร่างกายฟอกเนื้อฟอกตัวให้สะอาดต้อง clean ให้หมดนะคะแล้วก็พยาบาลก็จะมาเริ่มเปิดเส้นให้น้ำเกลือแล้วก็ ขอยาเคลิ้มเข้าไปคือบางคนอะ panic นี่ขนาดรอบที่3รอบที่4อะไรก็แล้วแต่เราก็ยังรู้สึกมีความ panic ทุกครั้งในการที่เข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วไปนอนแล้วดูไฟที่มันแบบถ้าเราไม่ได้ยาเคลิ้มนิดนึงอ่ะมันจะทำให้เราคิดเยอะแล้วมันจะทำให้เราสลบไปอย่างไม่ค่อยโอเคก็เลยต้องใส่ยาเคลิ้มเพราะถ้าฉีดยาให้เรารู้สึกว่าสบายสบายชิลให้เราแบบว่าไม่เครียดนะคะซึ่งอุ้มมีเวลาในการที่ต้องเดินเข้าไปในห้องผ่าตัดก็คือ 7:30 น.อันนี้เราดูฤกษ์มาแล้วไม่ใช่มั่วซั่วการจะทำสวยต้องดูฤกษ์นะคะทุกคนเราต้องมูเตลู เราต้องไหว้พระเราต้องขอพระแม่ลักษมีเพราะว่าเราจะต้องสวยเหมือนพระแม่เมื่อคืนเราก็มูชุดใหญ่เพราะว่าเราเพิ่งย้ายบ้านมาจากเชียงใหม่เมื่อคืนเราก็ขนองค์แม่องค์พ่อพระพิฆเนศมาเต็มชุดใหญ่ตอนนี้ที่บ้านอาจจะเปิดตำหนักได้แล้วเราก็ทำการสวดมนต์ไหว้พระขอพรพระแม่กับองค์พ่อมาว่าให้ทำนมครั้งนี้คือมันต้องปังมันต้องสวยมันต้องดีมันต้องจึ้งมันต้องรวยผู้ชายต้องเลิศนะคะเรื่องของหมอดูคงต้องทำอีก EP หนึ่งเพราะมีคนสนใจเยอะมากอันนี้ก็ดูกับอาจารย์มาเรียบร้อยแล้วละคืองงมากว่าฉันได้ฤกษ์วันที่2แล้วเลิกอ่ะ 7:30 ตอนเช้าตอนแรกที่อาจารย์ให้คิวให้ฤกษ์มาก็ยังบอกอาจารย์อยู่ว่าอาจารย์หนูว่าไม่ได้หรอกหมอที่ไหนจะผ่าได้ 7:30 คือต้องมาตี 4 ตี 5อาจารย์บอกถ้าได้ฤกษ์นี้คือดีมากเราก็เลยมาปรึกษาอาจารย์พีระแล้วอาจารย์พีระก็เสนอมาเลยตอนแรกพูดว่า 7:30 โอเคไหมฮะมันช่างตรงกับเวลาที่ฉันตั้งใจเอาไว้อะไรมันจะเหมาะเหม็งขนาดนั้นแสดงว่าดวงนี้แหละมันคือดวงของการทำนมของฉันในวันนี้เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาแค่1ชั่วโมงเองเธอในการผ่าตัดบอกไว้เลยนะจ๊ะทุกคนอย่าเลื่อนคลิปไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวพอตื่นขึ้นมาแล้วหลังจากหายหายอ่องแล้วแม่จะมาพูดถึงว่าแม่เจ็บมากไหมมันอึดอัดมันเป็นอะไรยังไงมั้งเดี๋ยวเรามาถามฟิลจริงๆและราคาที่ดิฉันทำไปทั้งหมดในวันนี้เท่าไหร่อยากรู้ห้ามเลื่อนนะจ๊ะติดตามกด Subscribe ก่อนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แชร์ปนไปนะคะทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้มันต้องปัง มาเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังผ่าตัดเสร็จไปเตรียมตัวอาบน้ำก่อนนะคะณขณะนี้เป็นเวลา 6:15 แล้วนะคะก็ใกล้เวลาที่จะเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วก็ให้น้ำเกลือนะคะแล้วก็รอเวลาลงไปสิ่งสำคัญอุ้มว่าการที่คนเราจะได้ทำศัลยกรรมอะเราต้องเลือกโรงพยาบาลที่เรามั่นใจในเรื่องของทีมแพทย์ด้วยแล้วก็วิสัญญีแพทย์ก็คือต้องแบบมีแบบประกบข้างตลอดนึกออกไหมคะเพราะว่าความเซนซิทีฟของร่างกายของเรามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแพทย์ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดมยาโดยเฉพาะเนี่ยเราก็จะโอเคสบายใจแล้วก็แต่ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาฉันจะแบบเจ็บไหมวะก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันเอาลูกมาด้วยเนี่ย เอาตุ๊กตาของลูกมาก็คิดถึงลูกก็มานอนกอดแทนลูก โอเคค่ะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะไป Sweet Dream Good Night ก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะ คนละเรื่องกับถอดนมเลยอะ <laughs> เสียงหายเลยอะ
เขาบอกว่าทำนมความรู้สึกเหมือนโดนรถทับจริงไหมพี่อุ้ม
มันไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่มันแบบเจ็บแผล แล้วก็แบบยังเบลอ เบลอยาสลบอยู่ นี่ยังไม่ได้จับเลยเนี่ย เออว่ะมีนมแล้วอะ แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะกำลังดี เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมา recap ให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไง กระปุกออมสิน
นี่อะไรคะ
กระปุกไวน์ค่ะ
กระปุกไวน์เฮ้ย
ตอนนี้กำลังจะลุกครั้งแรกหลังจากทำนะ
สีได้ สีได้อ่า
ลองลุกดูนะคะว่าลุกได้ไหม
ความสวยนี้
ความสวยนี้ เอ้ยได้อยู่
<laughs> นะได้อยู่
ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ของการพักฟื้นนะ ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ นี่คือ โมติว่ารุ่น Joy 2 นะคะ ของดิฉันเอง เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูข้างในกันนะคะ นี่ก็คือ ซิลิโคนของเราในกล่องนี้ค่ะ เห็นไหม ก็จะมีมาให้เลย Thanks for choosing Motiva ก็มีใบการันตีด้วยนะจ๊ะว่าเราอะใช้ของจริงของแท้ไม่ปลอมนะจ๊ะนี่ทำหน้าอกทั้งทีก็ต้องใช้แบบซิลิโคนเกรดที่มันแบบว่า ได้รับการันตีแบบนี้นะคะ มีกล่องใส่มาให้สวยงาม นี่
7 วันแล้วจ้าสำหรับการทำหน้าอกหน้าใจของดิฉันนะจ๊ะ ก็คือจะบอกเลยว่ามันมี ความเป็นแบบธรรมชาติ ความร่องสวยความชิด แต่นี่คือยังบวมอยู่นะ มันพอดีตัวมากเลยอะดูสิ มันไม่ได้ดูแบบ ใหญ่จนน่าเกลียดอะ มันค่อนข้างสวยมากเลย ซึ่งณตอนนี้ยังมีความบวมอยู่มากนะคะ เพราะว่าข้างเนี้ยยังชา ข้างขวาเนี่ยยังชาที่บริเวณ เต้าคือจิกไปก็ยังแบบว่ายังรู้สึกได้ว่ามันชาอยู่ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยไม่ค่อยชาเท่าไหร่ แต่วันนี้มีความเจ็บบริเวณใต้แผลนิดนึง แผลแล้วก็ยังมีความติดอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือครบ 7 วันแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็คือจะไปตัดไหมแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตัดไหมที่โรงพยาบาลพระราม 9 กับคุณหมอพีระเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะไปปรึกษาด้วยว่าหลังจากนี้เราจะต้องดูแลตัวเองอะไรยังไงนะคะ แต่ผลโดยรวมทั้งหมดตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้ที่คือครบ 7 วันแล้วนี่ก็คือ แฮปปี้มาก ชอบมาก เพราะรู้สึกว่ามันดูแบบมันฟูขึ้นอะ มันไม่ได้อยู่แห้งเหี่ยวแบบแบนราบจนแบบว่า แต่ตอนที่เราถอดไปมันฟีบใช่ปะล่ะ มันก็แบบมีความหยาดมีอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือแบบชอบ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบที่สุดเลยนะ ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์จากการผ่าตัด มันทำให้ท้องบวม เนี่ย ก็คือท้องบวมมาก เอวฉันไม่มีแล้วนะตอนนี้ แล้วก็คือตรงนี้มันใหญ่บวมขึ้นมาเหมือนคนมีลมอยู่ในท้องตลอดเวลา แล้วก็กินอะไรก็ไม่ย่อย มันจะจุกอยู่ตรงนี้นะคะ และซิกแพคก็จะหายไปเลย ซึ่งเราจะรู้ตัวเราดีนะว่าเราเป็นคนท้องบวมยังไง บวมอ่ะ แล้วคือมันอึดอัดมากต้องกินยาช่วยย่อยอีก ซึ่งตอนนี้ก็บวมมาแล้ว 7 วัน แล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่วันต้องใช้ร่างกายในการทำงานแล้ว ต้องไปถามคุณหมอว่าเราจะมีวิธีการดูแลตัวเองไงหลังจากนี้ไม่ให้ท้องมันบวม ทรมาน
Every little thing that you ask, I will give to you. You know you never ask me twice. I've been keeping tabs on the things that I did for you. I think it's time you paid.
อ่ะทุกคนจ้านี่ก็ครบ7วันแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาตัดใหม่นะคะแต่ว่าทุกคนยังไม่เคยเจออาจารย์หมอพีระของเราเลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะจะพามาให้เจอค่ะบอกเลยว่าหล่อจนแบบเขาเรียกว่าใจละลายไปคุยกันค่ะอาจารย์พีระค่ะ
สวัสดีครับน้องอุ้มสวัสดีสวัสดีครับ
อุ๊ย สวัสดีค่ะ เห็นไหม
สวัสดีครับ
หล่อจริงแล้วเขินมากเลยตอนที่อาจารย์ตรวจหน้าอกอ่ะมันเพราะอาจารย์หล่อเกินไปอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะเราจะมา insight กันเลยนะคะว่าซิลิโคนเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างและแบบที่อุ้มเลือกทำมันคือแบบไหนคะคุณหมอคะ
ของน้องอุ้มจะเป็น ยี่ห้อโมติว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็น
ใช่
ลักษณะผิวมันจะไม่เหมือนคนอื่นนะมันจะออกเป็นผิวเรียบกึ่งผิวทรายเขาเรียกเหมือนผิวสมัยก่อนเขาเรียกผิวนาโน
ค่ะ
คือมีความละเอียดสูงมากอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ตัวเนี้ยสามารถช่วยลดพังผืดไม่ระคายเคืองกับเนื้อเยื่อทำให้เรา ปลอดภัยขึ้นมีโอกาสที่จะเป็นคือพวกฝรั่งอ่ะมันเจอปัญหาว่าผิวทรายสมัยก่อนไปกระตุ้นมะเร็งเนาะเพราะอักเสบเรื้อรังใส่อยู่นาน
ค่ะ อืม
แล้วเป็นมะเร็งเซลล์น้ำเหลืองแต่พวกนี้จะไม่กระตุ้นละ
อ๋อ ค่ะ อ่า
ขณะเดียวกันก็ลดพังผืดได้ด้วยตัวที่เลือกก็รู้สึกจะเป็นรุ่นไอตัวจอยใช่ไหม
รุ่นจอยใช่ค่ะ
ตัวนี้คือดีสุดก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ
นุ่มมากนี่ดูดิฝังชิปเขาฝังชิปไว้เพื่ออะไรคะคุณหมอ
อ๋อเอาไว้โทรออกครับ
อ่ะไม่ใช่
ก็คือว่าอันเนี้ยอันเอาไว้สำหรับกรณีที่เราผ่าไปนานๆใช่ป่ะส่วนใหญ่แล้วเลยอะครับคนไข้อะจะลืมทีนี้หมอเนี่ยก็อยากรู้ว่าคุณใส่อะไรมาขอแก้กับเราตัวนี้ก็เป็นการตัดไปเลยว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ละว่าเราใส่อะไรไว้
ค่ะ อื
ผ่านไป10 ปี20ปีเนี่ยสามารถที่จะไป
ม
up size ลดไซส์แก้ไขอะ
ค่ะ
ที่ไหนก็ได้ในโลก
อ่าเราแค่สแกน
เขาก็สแกนเขาจะรู้เลยเอาไปเข้าโค้ดเนี่ยจะรู้เลยว่าใส่รุ่นไหนอย่างนี้ครับขอแค่จำยี่ห้อได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นเทคโนโลยีที่มีความยืดหยุ่นสูงกว่าปกติ
ค่ะ
ทำให้มันดูดซับแรงมีความนุ่มสูง แล้วก็
อืม
ทำให้เวลาเราสัมผัสเจอขอบน้อยรอยย่นต่ำ
อื
ใช่
มแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะอืม
อันนี้เป็นข้อเด่น ใช่ใช่ครับจริงๆผมก็ ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษแต่ว่าคิดว่าไหนๆจะทำดีที่สุดสำหรับน้องอุ้มก็น้องอุ้ม
ค่ะ
request มาว่าให้เลือกดีที่สุดให้นะทำยังไงเนี่ยก็อันนี้แหละ
ค่ะ ก็อันนี้เลยดีที่สุด
ใช่
คำถามจากทางบ้านค่ะ ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ทำหน้าอกกี่ซีซีกันคะ
อืม
อ๋อในอดีตนะ350 up อะ
ค่ะ
ปัจจุบันมันลดลงมาเรื่อยๆก็อาจจะเป็นเพราะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายชอบไซส์สวยๆใส่แล้วหุ่นดีใช่ไหมสวย่ทุกชุดอย่างเงี้ยก็จะลดลงมาฮะปัจจุบันเหลือสักประมาณ300
ใช ใช่
280 300 320ไม่เกิน
อืม
แล้วเคสแก้ที่คุณหมอเคยเจอแบบเยอะที่สุดคือแก้นมกี่รอบคะ
โห5นะ
<gasps> ฉันใกล้แล้วนะ ข้อควรระวังค่ะคุณหมอบอกหนูหน่อยคือเราเป็นคนออกกำลังกายแล้วเราอึดอัดมากเลยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายมา2อาทิตย์แล้วเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า ใช่ อยากให้พักแผลอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแผลเราพักนานพอนะแผลจะดี คือเทคนิคที่เราเย็บไหมเย็บเนี่ยมันเอาเป็นไหมประเภทเอาไว้แก้แผลเป็นอยู่แล้วนะ
ค่ะ อื
พวกนี้ก็จะแน่นมีความแข็งแรงสูงอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากให้พักนานๆ
ม อืม
ปกติที่ใช้อยู่ประมาณ5-6 เดือนเลยนะ
โอ้โห
ใช่
ตายก่อนค่ะคุณหมอคะหนูเหี่ยวหมด
แต่ว่าไม่เป็นไรฮะต่อรองได้
จริงๆจะบอกแอบว่าแอบปั่นจักรยานเล่นด้วยค่ะคุณหมออยู่บ้านอ่ะก็มันไม่ได้ขยับข้างบนนี่มันขยับจากขาไม่เป็นไรมั้งคะ
ครับผมครับผมครับผม ที่สำคัญนะแผ่นซิลิโคนต้องปิด
โอเค
24 ชั่วโมงนะกลางวันและกลางคืน
24 ชั่วโมง แผ่นแปะเจลกันแผลเป็นใช่ไหมคะก็คือทางโรงพยาบาลก็จะมีไปให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่เขาจะช่วยลดการขยับของแผลนะครับ หลักการน่ะเหมือนกับว่าแปะไว้เนี่ยเวลาแผลขยับเนี่ยก็ขยับรอบๆไม่มาขยับที่แนวแผลของเราดูดซับแรงอะ
อ๋อ
หลักการของมันเป็นอันนี้นะครับ
และสุดท้ายนะคะที่ทุกคนรอคอยนะคะว่าราคาเท่าไหร่ราคาแรงมากไหมเดี๋ยวเรามากันต่อข้างนอกค่ะ ครบ7วันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตัดไหมเรียบร้อยแล้วค่ะดูสิคะเป็นไงคะ กำลังดีกำลังสวยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบอุ้ยแบบ sex symbol ใหญ่บิ๊กบึ้มอะไรขนาดนั้นคือชอบมากรู้สึก happy มากค่ะแล้วก็จะรีวิวให้ฟังว่าใช้ชีวิตเป็นยังไงเอาตั้งแต่หลังจากออกห้องผ่าตัดมาเลยนะคะวินาทีแรกที่ลืมตาขึ้นมาก็ เฮ้ยมันก็เจ็บนิดนึงนะต้องยอมรับว่ามันเจ็บกว่าถอดของอุ้มเนี่ยเป็นเรื่องของการแก้ไขหน้าอกที่หย่อนยานด้วยนึกออกไหมคะก็เลยจะรู้สึกว่ามีการเจ็บเจ็บตึงๆบ้างแต่ถามว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็คือสามารถขยับตัวได้อันนี้คืออุ้มสามารถลุกขึ้นมานั่งได้เข้าห้องน้ำได้ตกตอนเย็นเพื่อนๆก็คือมาเต็มห้องแล้วเราก็นั่งคุยกับเพื่อนตั้งแต่ประมาณบ่ายสามจนถึง3 ทุ่มอะไรเงี้ยอ๋อตอนจะลำบากตรงที่เราต้องมีสายเดรน2สายมันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของการระบายพวกน้ำเหลืองระบายในเรื่องของเลือดไม่ให้มันคั่งไม่ให้มันติดเชื้อไงคะแล้วก็หลังจากนั้นใช่ไหมคะก็นอนพักที่โรงพยาบาล1คืนที่โรงพยาบาลพระราม9นะคะก็คือไม่ได้มีใครมานอนเฝ้าแต่คือพยาบาลเข้าออกตลอดเวลาแล้วก็คือวัดไข้วัดความดันอะไรเงี้ยดูแลเราอย่างดีมากๆนะคะอีกวันนึงก็10 โมงเช้าก็คือกลับบ้านแล้วก็กลับบ้านก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติเดินเหินอะไรได้เพราะว่าเราไม่มีสายเดรนแล้วนึกออกไหมแต่เรายังไม่สามารถที่จะอุ้มลูกได้หรือว่าแบบยกของหนักหรืออะไรได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแบบมีความแบบเจ็บตึงๆแต่เวลานอนเวลาลุกนั่งอะไรเงี้ยก็จะลำบากนิดหน่อยคือก็สามารถใช้ชีวิตได้เพียงแค่ต้องระมัดระวังไม่ให้กระทบกระเทือนเพราะว่าดิสนีย์ก็คือแบบว่าอยากจะจับอยากจะล้วงอยากจะบีบตลอดเวลาแล้วก็แบบว่าเวลานางก็ไม่ค่อยระวังไงนางก็จะชอบมาเตะมาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังลูกมากกว่าไอ้ที่มันจะตึงเนี่ยมันจะตึงเป็นบริเวณของแผลมากกว่าอ๋อแล้วก็มีความหน้าอกชาไปข้างหนึ่งคือหยิกแล้วไม่เจ็บดึงหัวนมเล่นก็ไม่เจ็บแบบไม่เจ็บเลยแบบนมชาชาไปทั้งเต้าเลยก็เลยโทรไปปรึกษาหมอก่อนที่จะมาตัดไหมอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยนมชาเป็นอะไรไหมคะอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้เป็นอะไรนะคะมันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เราผ่าตัดอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างแต่หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าไม่ได้นะจ๊ะเธอถ้าสมมติว่าเราอะหัวนมไร้ความรู้สึกมีความด้านชาเราก็ไม่โอเคป่ะถ้าเกิดว่าเราจะแบบ
มีกิจกรรมอะไรอย่างงี้เนาะหัวนมชาไม่ได้นะแต่คุณหมอไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าเทคนิคการผ่าตัดของเขาเขาก็จะหลีกเลี่ยงพวกเส้นประสาทอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มกลับมามีความรู้สึกแล้วจ้ะหยิกก็เริ่มเจ็บแล้วเริ่มแบบจับแล้วเจ็บแล้วอะไรอย่างงี้รู้สึกแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเพียงแต่ว่ายังไม่สามารถขับรถได้เพราะขับรถเนี่ยต้องรอ2อาทิตย์ก่อนนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถดื่มพวกแอลกอฮอล์ได้ยกของหนักออกกำลังกายไม่ได้ซึ่งเบื่อมากเธอรู้ป่ะฉันปั่นจักรยานแล้วนะฉันแอบปั่นสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายแบบบวมมากอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อุ้มเป็นก็คืออุ้มตัวบวม ทุกครั้งหลังการผ่าตัดท้องจะบวมออกมาเหมือนแบบคนท้องแล้วก็จุกอยู่ตรงเนี้ยกินอะไรเข้าไปก็จุกอาหารไม่ย่อยก็คือต้องกินยาช่วยย่อยบวกกับยาที่มันช่วยแบบแก้ท้องอืดท้องเฟ้ออย่างเงี้ยตลอดทุกมื้อเลยตอนนี้ก็คือต้องแบบว่ากินอะไรที่มันแบบย่อยง่ายๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกอาหารแสลงต่างๆของหมักของดองอาหารทะเลแต่ว่าไข่ไก่อะไรเงี้ยกินได้ปกติเลยค่ะนี่ก็คือรีวิวโดยรวมนะ7วันหลังจากที่เราทำหน้าอกมา สรุปค่าใช้จ่ายที่ทุกคนอยากรู้นะจ๊ะบอกเลยว่าอุ้มมาทำเอง no sponsor นะคะอยู่ที่ราคา 450,000 บาทค่ะ วู้ก็คือฉันเป็นคนที่มีค่าตัวสูงมากค่าผมค่านมค่าหน้าค่าอะไรต่างๆนานาผู้หญิงเรานะคะเลยต้องหาเงินเยอะๆเพื่อที่จะมาดูแลตัวเองให้สวยแบบนี้นะคะแต่บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆเพราะอุ้มเนี่ยเลือกทำกับอาจารย์หมอพีระนะคะซึ่งอาจารย์หมอพีระเนี่ยบอกเลยว่าเขายืนหนึ่งในเรื่องของการทำศัลยกรรมอันเก่านะคะอุ้มทำอยู่ที่320 ซีซีแล้วดูตอนนี้ค่ะคิดว่าทำใหญ่หรือเล็กกว่าเดิม อันนี้คือ 250 ซีซีจ้ากำลังสวยกำลังดีก็แล้วก็เข้ากับรูปร่างเรานะคะแต่ว่าตอนนี้มันยังมีเรื่องของความบวมอยู่ความช้ำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้สวยจริงๆว่ามาสัก3เดือนเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบเข้าทรงแล้วสวยมากแค่ไหนแต่ที่สำคัญนะคะความหย่อนคล้อยมันหายไปนึกออกไหมมันแบบมันมีความฟูขึ้นกระชับขึ้นแต่ถามว่าถ้าเราจะให้แบบเต่งตึงเหมือนคนที่เพิ่งทำครั้งแรกมันก็ไม่เหมือนกันแล้วมันอาจจะเป็นคนละรูปแบบกันนะคะแล้วอุ้มนะคะทำกับหมอพีระนะคะที่ PSC Clinic นะคะซึ่ง PSC Clinic เนี่ยเขาโคกับทางโรงพยาบาลพระราม 9 ด้วยนะคะก็คือสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ถามได้นะคะว่าเราอยากจะเลือกทำที่ไหนนะคะแล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะแต่อุ้มชอบที่โรงพยาบาลพระราม 9 มากคือมันแบบสะดวกสบายการเดินทางที่จอดรถแล้วคือแบบอยู่โรงแรมอะนึกออกปะแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเขาคือทันสมัยสุดๆแล้วก็ทีมงานเขาเรียกเป็นมืออาชีพโดยเฉพาะวิสัญญีแพทย์ที่แบบว่าดมยาสลบให้เราเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องว่าเรากังวลที่เราเคยดมยาสลบมาก่อนเราแพ้นึกออกปะบางที่มันจะแบบช้าๆน่ากลัวน่ากลัวแล้วเหมือนแบบตกเหวไปเลยเนี่ยแต่นี่มันคือแบบ feel มัน good มันจะค่อยๆ feel good แล้วก็แบบหลับไปตื่นมาทีนึงก็โอ้ฉันเสร็จแล้วเหรอนี่ จ้าโดนอุ้มนะจ๊ะอยากบอกเลยว่าสปอนเซอร์ทั้งหลายเข้าได้นะคะตอนนี้อุ้มกลับมาโดนอุ้มอีกแล้วนะคะอยากจะให้ไปโดนอุ้มที่ไหนอะไรยังไงนะจ๊ะติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์อุ้มด้วยนะคะโดนอุ้มไปแล้วค่ะบ๊ายบาย